ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ได้รู้จักนรกบนดิน ทนายตั้มลั่นถึงนักร้องคนดัง อ่านประโยคจบ บอกเลย เดือดแน่นอน ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด โพสต์ข้อความถึงข้อกฎหมายที่จะสามารถเอาผิดนักร้องคนดัง ลั่นโชคดีที่ไม่เคยมาร้องเรียนเพื่อนตน ไม่งั้นได้รู้จักนรกบนดิน เรียกว่ากระแสแรงจริงๆสำหรับนักร้องชื่อดังที่ช่วงนี้ร้องเก่ง ร้องจนเกิดประเด็นขึ้นมา แต่ล่าสุดทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงการจะเอาผิดนักร้องเหล่านี้ โดยระบุว่าวันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับหลายคนที่ถูกนักร้องแห่งชาติร้องเรียน โดยใช้ช่องว่างของกฎหมายทำลายอนาคต ด้วยการตั้งข้อหารุนแรงร้ายกาจโทษหนักที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้สุดท้ายการร้องเรียนครั้งนั้นจะอาจเป็นข่าวแค่ครั้งเดียว และก็เงียบหายไป แต่ตัวผู้ถูกร้องเรียนเสียหายไปแล้วอย่างหนัก หน่วยงานก็เรียกตัวเข้าไปตำหนิ บริษัทเอกชนก็ไม่อยากมีปัญหา บางทีก็ยกเลิกสัญญา เจอตัดอนาคตทางการงานไปเพราะเพียงการเห็นต่าง วันนี้ผมเลยอยากพูดถึงเรื่องมาตรา สี่สองศูนย์ ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่น โดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น ที่ผู้ถูกร้องเรียนอย่างไม่เป็นธรรม สามารถใช้เพื่อตอบโต้และจัดการพวกสุนัขรับใช้นายกลุ่มนี้ เท่าที่ผมสังเกตเขาจะร้องเรียนแต่คนดัง นักวิชาการที่ไม่มีทางสู้ที่ปล่อยผ่านไปเฉยๆ ทั้งที่การไปทำลายอนาคตพวกเขา รวมถึงการทำร้ายจิตใจแบบสร้างความเกลียดชังเป็นวงกว้าง มันยิ่งกว่าการทำร้ายกันที่ผ่านไปไม่กี่วัน อาการบาดเจ็บก็รักษาหายเป็นปกติเสียอีก ยังดีนักร้องเบอร์หนึ่งเบอร์สองไม่เคยมาร้องเรียนอะไรเพื่อนผม ลูกความผมหรือตัวผม ไม่เช่นนั้นผมจะสอนให้รู้ว่านรกบนดินที่แท้จริงมันเป็นยังไง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ